ติดตามไหมมหาชัยแข่งไปแล้วนะครับ
มาค่ะทุกคนมาดูเอสต่อไปค่ะนี่เพื่อนกัน 4x4 กำลังจะลงแล้ว
บอกแล้วครับเผลอไม่ได้ครับวันนี้แข่งกันทำเวลากัน
มาดูการขับของเรากัน
ไวครับแต่ละ S ที่วิ่งกันแบบ
เข้าป่ายังโหดสนามอย่างเท่หรือเปล่าทุกคนต้องมาดู
แต่ละทีมนี่คือ ผมบอกไปแล้วครับว่าเวลา
กันค่ะ
มันคู่ขี้กันทุกคนต้องการ
ตรงนี้เป็นบ่อลึกมากๆเลยค่ะตรงนี้บ่อลึกมาก
เวลาให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อจะจ่อขึ้นหัวนะครับ
ๆเราจะมาดูวิธีการของเราของทีมเราอ่ะเราจะแก้ไขวิธียังไงเวลาติดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับประเภททีมนะครับ ใครจ่อขึ้นหัวแต่ละ S นะครับมีเงินรางวัลให้
เรามาดูกันนะคะ
S ละ 2,000 บาทนะครับ ทุกคนก็อยากจะจ่อหัวกันนะครับ เพราะว่าสนามก็เริ่มจะเหลือไม่กี่ S แล้วนะครับ ทุกคนก็ต้อง อยากทำคะแนนครับขึ้นจ่อหัวให้เป็นแชมป์10เซียนให้ได้นะครับ เป็นการแข่งขันที่ รายการที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยรายการที่ใหญ่สุดนะครับคือ10เซียนประจันบานทุกคนก็อยากมาครับทุกคนก็อยากเป็นเซียนนะครับอยากเป็นหนึ่งในเซียน แต่ละปีนะครับเพื่อเป็นตำนานนะครับ คนที่ได้แชมป์10เซียนนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะว่าต้องขับเคี่ยวกัน ปีนี้ถึง44ทีมที่จะได้แค่1ทีมเท่านั้นนะครับที่จะเป็นแชมป์นะได้ถ้วยนะครับ
นาทีระทึกใจความโหดความมันจะมาแล้วค่ะ
ครับปล่อยไปแล้วครับเบอร์3ที่ต่อหมูหวานจอ
มาแล้ว
โอ้จิตจาน่าดูนะครับที่ขนาดน้องแต่แข่งแต่ต้องพาน้องๆมาแข่ง แต่รถไม่ได้เช็คเลย
โอไปแล้วค่ะทุกคนโอไปนู่นแล้ว
ดูครับบอดี้ รถเขาก็พร้อมอยู่แล้วครับไม่ต้องเช็คอะไรมากครับ สู้ด้วยใจครับสู้ด้วยใจ
วินค่ะติดสองทางติดสองคันหลังวิน
น้องๆอยากแข่งบอกจัดให้ครับพี่ต้อมหมูหวานขอบคุณมากนะครับที่มอบรางวัลหัวรถให้ที่รถราชการ ไปแล้วนะครับ ไปขึ้นเหนือนะครับ
โอไปนู่นแล้วค่ะโอไปนู่นแล้ว
จุดนะครับ
สองคันวินอยู่เลย
กับหนึ่งคู่พันสอง อันนี้เป็นกับหนึ่งเลย ไอ้คราวหน้าไม่ทำงานเอาแล้วเอายุ่งแล้วครับหมูหวานสอบนะครับคราวหน้าเอาหลุดมาแล้วครับ นึกว่าจะต้องลุ้นแล้วคันแรกรอดมาครับรอดมาครับรอดมา
โอมาแล้วค่ะทุกคน
รอดมา แต่สายนี้ไม่ให้นะครับที่ต้องระวังด้วยครับจะเป็นเกี่ยวครับ
ไปแล้ว
เชือกนี้ไม่ให้นะครับ
สองคันติดอยู่นะคะใจเย็นค่ะใจเย็น
คันแรก ระวังจะเป็นเกี่ยวนะครับ
ไปแล้วค่ะ
เอาสองคัน
ขึ้นค่ะขึ้นแล้ววิ่ง
โค้งไปจากที่มาดีนะ
เสียเวลาตรงนี้นิดนึงไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนทำเต็มที่แล้ว
แต่ไม่รู้ว่าเราวิ่งต้องตีโค้งมันลื่นครับข้างหน้ารู้สึกจะเริ่มแฉะแล้วครับเพราะรถต้องขนน้ำมาเรื่อยครับ
ทำการเก็บวินกันนะคะ
ทีมต่อไปครับ86ครับหนีครับ นะครับ เตรียมมารถเข้าจุดสตาร์ทนะครับ
ไปแล้วค่ะทุกคน จะต้องไปขึ้นเชิดนู้นแล้วก็ลงตรงนู้นนะคะ
69ครับรัดแงะออฟโรดนะครับเตรียมเข้ารถจุดสตาร์ทนะครับ
โอ้ขึ้นไปแล้ว
ครับสตาร์ทระดับที่13ครับเบอร์69ครับรัดแงะออฟโรดนะครับ
มาแล้วค่ะ
ครับท่านที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับขยับออกมาข้างนอกนะครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว ช่างหมายนำมาแล้ว
หมายเลข69นะครับ
ใจเย็นค่ะ ใจเย็น เสียงกล้องลั่นสนามเลย
ผมไม่ได้ใจชื่อทีมงัดแงะหรือ ลันแงะนะครับเพราะว่า
โอเค จบเอสค่ะ
ลันแงะลันแงะ
ชนตูดกันด้วย
ไม่รู้มันชื่อคล้ายๆกันมันจะมีงัดแงะ
กดเวลาเรียบร้อย
ลันแงะออฟโรดนะครับ
ผ่าน มาค่ะ เพื่อนกันแอนร้านเงี้ยนะคะ ตรงนี้เริ่มเอสใหม่ค่ะ
เอาละครับเตรียมจุดออกสตาร์ทนะครับ ลันแงะเตรียมเช็คเวลาเตรียมเช็คนาฬิกานะครับ
ว้าย
ครับเอาละครับ คันที่สองกำลัง เพิ่มความร้อนปุดๆอยู่นะครับ กำลังเพิ่มจุดเดือดครับ ลันแงะนะครับทีมลันแงะนะครับออฟโรดนะครับ ปีนี้ทีมใหม่ๆเยอะนะครับผมรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างก็ต้องขออภัยด้วยถ้าพากแล้วผิดภาคซ้ำไปนะครับผิดบ้างถูกบ้างนะครับเพราะว่า ไม่ได้นักพากมืออาชีพนะครับไปแล้วนะครับคันที่1 ไปแล้วนะครับคันที่2ตามนะครับแล้วก็คันที่3ตามนะครับ
มาแล้วค่ะร้านเงี้ยมาแล้วค่ะ
เอายังไงครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ครับไปแล้วอ้าวหยุดครับอยู่แล้วครับตามหน้าเลยครับ
โอ้ยติดค่ะทุกคนติด
ตามตูดครับ
พี่ศักดิ์มา
เปิดออกมาครับต้องลากครับเอายังไงวางแผนยังไงคันหลัง
พี่ศักดิ์ค่ะ เป้า
จะวิ่งทีละคันหรือจะลากวนมาครับแล้วแต่ครับแต่ละทีมความถนัดของแต่ละทีมครับระวังกันด้วยนะครับเข้าไปอยู่หน้ารถนะครับอย่ากระแทกกระทันกันไปแล้วรถจะไปบีบอัดกับปี้กับโคเนเวอร์นะครับ คันหมายเลข69นะครับ เป็นไงครับ สาวไปครับสาวไปคนที่สาวคนที่ลากเขาวิ่งลากไปคนที่สาววิ่งก็สาวไปครับวิ่งเร็วๆสิเร็วๆสิ
ดึงเชือกวินเพื่อจะวินค่ะ
รู้สึกเขาจะมีโฟนของแต่ละ
นะคะเก็บวินกันแล้วนะคะทุกคน
คันจะมี โฟนบอกกันอยู่นะครับ การสั่งงานนะครับของผู้จัดการทีมการวางแผนของแต่ละทีมนะครับ เอาละครับ อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งให้สัญญาณเอาเก็บครับเก็บครับเก็บแล้ว
เว้นแล้วเก็บไปแล้วค่ะ
มาแล้วมา
พี่ศักดิ์ตามตูดมาติดๆเลยด้านหลังก็ชนตูดกันกันมาเลยค่ะ ไปแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วค่ะ
ครับการลากกันมาครับไม่เสียเอาเสียจังหวะครับคันหลังยังไม่ขึ้นครับคันหลังเอากระชาก
โอ้โหขึ้นแล้วเย้ เดี๋ยวไปต่อไปต่อ
หน้าครับติดหลังเอาได้นะครับขึ้นมาหมดแล้วนะครับ เอาครับ เวลาดีทีเดียวครับเวลาดีครับเวลาไม่เสียครับเวลาดี เวลาดีทุกคันครับที่แข่งกันมาที่แต่ใครจะใช้เวลาน้อยที่สุดครับคือจะขึ้นหัวเอสนะครับต้องดูนะหัวเอสรางวัลต่างๆแต่ละคันนะครับ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับคันแรกไปแล้วครับ ไปแล้วครับเสียงปั๊มคันเร่งครับนี่ครับการปั๊มคันเร่งขึ้นเดินเขา
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ฟังจังหวะครับการปั๊ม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 นะครับ
อันนี้ก็ต้องไปขึ้นกันตรงนู้นนะคะ
เขาเพื่อเขาเรียก
บนนู้น
รอบให้มาครับรอบ 2,000 รอบนะครับ
โอ้โห ติดค่ะติดไหมโอ้ไม่ติดไม่ติดไปแล้ว
ปั๊มขึ้นไปครับ 2,000 รอบ 3,000 รอบ
ขึ้นแล้วค่ะ
ปั๊มขึ้นไปนะครับ บางคนก็ใช้เกียร์2บางคนก็ใช้เกียร์ 3 ครับการขึ้น
ไปค่ะพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ขึ้นไป
ไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ ปั๊มขึ้นไปแล้วครับหลุดไหมครับหลุดไหมครับหลุดไหมครับหลุดครับหลุดไหมหลุดไหมหลุดครับหลุดครับหลุด
พี่ศักดิ์ขึ้นไปแล้ว เย้ นี่นะคะกองเชียร์ค่ะกองเชียร์
หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โหกองเชียร์ วิดวาดวิดวาดได้ดูเลย อย่าล้มทับกันนะครับที่เสียงวิดวาดวิดวาดเนี่ยผมไม่ได้เชียร์นะครับพอดีล้มทับกันไปแล้วนะครับมาแล้วครับคันแรก
มาแล้วค่ะมาแล้ว
เข้ามาแล้วครับเข้ามาจ่อแล้วครับจ่อหลุมสุดท้ายแล้วครับ จ่อหลุมสุดท้ายแล้วครับ มาแล้วตอนแรกไม่รอเพื่อนแล้วครับไปก่อนครับเข้าจุด finish ก่อนเลยเพื่อนไปรอเพื่อนนะครับเพื่อนนะครับมาแล้วขึ้นไปแล้วครับไปเข้าแล้วจุด
คันแรกไปแล้วค่ะ
finish แล้วครับคันแรกคันที่สองไปไหนครับคันที่สองที่สามไปไหนยังไม่เห็นครับยังมองไม่เห็นครับคันที่สองที่สาม มายังมาแล้วมาแล้วครับมาคันที่สองที่สามตามกันมา
ไปคันที่สองมาแล้ว เวลาดีมากเลยค่ะทุกคน
นี่แน่นอนครับ คันที่สองไปแล้ว คันที่สามเป็นไงครับ มาแล้วครับคันที่สามมาแล้วเอาแล้ว
พี่ศักดิ์มาแล้วทุกคนมาแล้วค่ะพี่ศักดิ์
เอาครับไล่กันมาครับเอาโหไปกันมาติดๆครับไปมาติดๆครับไม่มีอะไรต้องยั้งนะครับ พอเหลืออีกแค่2 S มาแล้วครับเอา เปิดประตูวิ่งครับวิ่งโกวิ่งครับโกเลยวิ่งครับวิ่งครับวิ่งเร็วๆครับวิ่งเร็วๆครับเอาแหมวิ่งแหมถ้าไม่ได้ต้นไม้ต้นนั้นผมว่าต้องเลยไปอีก 1 วิ 2 วิ
นู่นนู่นนู่น โอ้โหสุดยอดค่ะทุกคน
ขอบคุณนักแข่งนะครับ จาก
มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น มันเลยครับ ได้ที่ไหนไม่สนครับ กองเชียร์ก็สุดๆเหมือนกันนะทุกคน
ครับทีมต่อไปครับนำรถเข้าจุดสตาร์ทนะครับ
โอ้โหมันจริงๆมันจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันเอสต่อไป